เขาไม่ใช่อันดับหนึ่งแต่เขาคืออันดับเดียว เขายืนอยู่บนเวทีด้วยสถานะตำนานชายที่คนแย่งกันซื้อตั๋วเพื่อไปนั่งดูเขาเล่า ชายผู้ยืนเดี่ยวอยู่คนเดียวบนเวทีแล้วสะกดคนดูได้นานหลายชั่วโมง ชายผู้ดำรงชีพได้ด้วย skill ปากศิลปะของวาทศิลป์
ผมเพื่อนตุ้ม
อีเห็ดสด
โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก นั่นมันลอลิงของเราเนี่ยลอลิงสระอำลำปางหนาวมากฟินาเล่
ความสร้างสรรค์ผ่านเรื่องราวในชีวิตเดี่ยวที่เหมือนการบันทึกเรื่องราวแห่งยุคสมัย เดี่ยวที่เหมือนกับการบอกเล่าเรื่องราวชีวิตอันแสนระยำใจของตัวเอง
แต่ตุ๊กแกมาแล้วสองตัว
30 ปีที่แล้วเด็กที่พ่อตายตั้งแต่เด็กใช้ชีวิตกับแม่โดยความยากลำบากหนีออกจากบ้านเพื่อตามหาชีวิตที่ดีกว่า กับการเข้ามาในวงการบันเทิงตัดสินใจเริ่มทำสิ่งเล็กๆที่มันไม่มีใครเชื่อครับและมันเปลี่ยนวงการ stand-up comedy ของเมืองไทยไปตลอดกาล จากคนดูแค่ 450 คนต่อรอบเงินลงทุนแค่ไม่กี่แสนบาทเมื่อปี 2538 เดี่ยวหนึ่งครั้งนั้นมันสร้างหมุดหมายแห่งการเฝ้ารอของผู้คน คนรอจ่ายเงินแย่งกันกดตั๋วเพื่อเฝ้ารอดูการแสดงของชายเพียงคนเดียว
จริงๆแล้วครั้งแรกนะครับ ที่ตั้งใจจะจัดคือจัดรอบเดียว เพราะว่าไม่คิดว่าจะมีคนสนใจขนาดนี้นะครับ ถ้ารู้อย่างนี้นะครับ
มันกลายเป็นเดี่ยว 1 2 3 4 จนถึงเดี่ยว 13 ทั้งหมดกับการยืนโชว์บนเวทีมันผ่านไปกับสถานะของเขาที่ไม่มีใครเคียงข้าง คำว่าเดี่ยวมันอาจจะไม่ได้หมายถึงแค่การแสดง แต่มันหมายถึงจุดยืนของเขาในวงการนี้ในประเทศไทย เขายืนแค่คนเดียว เขาร้องเขาเล่นเขาพูดเขา entertain เขาคือ one man service เขาคือคนที่ผู้คนยอมจ่ายเงินเพื่อไปนั่งดู ก่อนหน้านี้ไม่มีใครคิดว่าการพูดคนเดียวเป็นเวลา 2 ชั่วโมงแถมเก็บเงินจะเป็นสิ่งที่ทำได้ในประเทศไทย แต่ชายคนนี้ทำให้มันเกิดขึ้น เขาเปลี่ยนแนวคิดที่ว่าตลกต้องขึ้นไปเป็นคณะรับส่งกันไปมาเปลี่ยนเป็นเสียงฮาที่เกิดจากคนคนเดียว
เป่าปุนจินชอบกินไข่เต่า โอ้นั่นไงแม่สาวน้อย ในความมืดนั้นพี่มี่ตะโกน What the fuck
ความเชื่อของเขาที่ไม่มีใครเชื่อวันนั้นมันสร้างปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ และวันนี้มันก็ยังดำเนินต่อไป การแสดงที่มันมีแต่ความสงสัยในตอนแรกวันนี้มันเปลี่ยนกลายเป็นความเชื่อมั่น เดิมพันคนเดียวตายคนเดียวเกิดคนเดียวในเดี่ยวหนึ่งวันนั้นมันกลายเป็นสิ่งที่เจิดจรัสและผู้คนเฝ้ารอในยุคนี้ เวทีที่เปลี่ยนจากตลกธรรมดาให้กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ และวันนี้เขาหวนกลับคืนมาอีกครั้งเพื่อทำในสิ่งเดิม และยืนยันว่าเขายังอยู่ กับเดี่ยว Still Alive 30 ปีเดี่ยวไมโครโฟน โน้สอุดม